เราจะมาพูดคุยเรื่องของคนที่รักการดื่มกาแฟ แต่ก็รักสุขภาพด้วยตัวอย่างของคนที่ดูแลด้านนี้อย่างดี อาจารย์วิโรจน์สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ซึ่งแน่นอน 70 กว่าแต่ดูเหมือนโอ้โห แตะ 40 ต้นๆ
71แล้วชีวิตเป็นปกติมาก
เดินเหินสบาย
40เป็นยังไง50เป็นยังไง60เป็นยังไง71ก็ยังเป็นปกติเหมือนตอน40ขับรถได้กินของที่เราชอบได
ค่ะ เนี่ยแต่มีคนบอกว่าถ้าเกิดคนที่อายุเยอะมากขึ้น
้
ไม่ควรจะดื่มกาแฟ เพราะใจอาจจะสั่นอย่างงู้นอย่างนี้จริงหรือเปล่าคะแต่บางคนติดนะ
สำหรับคนที่ติดแล้วอย่างอาจารย์ก็เป็นคนที่ไม่ดื่มกาแฟมาก่อนแต่พอทำทัวร์ไปเยอะๆๆเนี่ยลูกทัวร์เรียกร้องกินกาแฟ
ค่ะ
ไปถึงไหนก็ต้องพาเข้าไปในร้านกาแฟ
ค่ะ
ทำไปมานี่เลยติดกาแฟ
เหมือนกัน
นะ
นี่ก็สายคอกาแฟเหมือนกันคือวันไหนไม่ดื่มรู้สึกไม่สบายตัว
<laughs> ฮะ
หรือว่ารู้สึกง่วงเหงาหาวนอนเหลือเกินแต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นประเด็นหลัก เพราะประเด็นหลักคือ ถ้าบางคนดื่มกาแฟไปตามที่ต่างๆ น้ำตาลเยอะนะคะ อาจารย์
ถูกต้องเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะอาบุ๋มนะก็คืออาจารย์โรจน์นี่ก็อยู่กับถั่งเช่านี่มานานเนาะ 4-5 ปีแล้วนะครับกินเองขายเองนะครับ
ค่ะ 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 อืม
จนกระทั่งตอนนี้ขายไปแล้ว2 ล้านกว่ากล่อง
ใช
พอ2 ล้านกล่องเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาประชุมกันในบริษัทเราว่าเอ๊ะเราจะต้องคืนกำไรให้ลูกค้าอย่างไร
่ ค่ะ อืม
จะลดราคาหรือไม่เอาละลดอยู่ทุกวันลดทุกวัน
ค่ะ
ก็ทำไปทำมาทุกคนบอกว่าอ้าวคนไทยเนี่ยตอนนี้เริ่มจะสนิทสนมกับกาแฟแล้ว
อ่ะถูกต้อง
แจกเป็นกาแฟเสียเลยก็ที่ทำกาแฟขึ้นมาอาบุ๋มเมื่อกี้จั่วมาให้แล้วคนไทยชอบกินหวาน
ค่ะ อืม หวานมากใช
จริงไหมติดหวาน่น่ะคราวนี้แม้แต่หมอยังสั่งเลยนะอาจารย์วิโรจน์เป็นอย่างนี้แล้วนะก็อย่ากินหวาน
อืม
ให้น้ำตาลเนี่ยให้น้อยที่สุด
ค่ะ
แล้วเราจะเอากาแฟไปให้เขาแล้วเอาน้ำตาลไปให้เขาด้วยอย่างเงี้ย
โอ้ก็ไม่ด
ก็ไม่ดีก็มาคิดไปคิดมาเอาอย่างนี้ไม่หวานกาแฟไม่หวานก็ไม่อร่อยจริงไหม
ี ไม่อร่อย
ต้องรักษาความหวานไว้แต่จะต้องไม่มีน้ำตาลก็คือใส่สารให้ความหวาน
ค่ะ อ่ะ อืม
ซึ่งไม่ใช่น้ำตาล
ก็คือยังอร่อยอยู่เอาว่าอย่างนั้นเถอะ แต่สำหรับอาจารย์วิโรจน์มาในแนวสุขภาพจนชัดเจนขนาดนี้ อาจารย์คะผมเชื่อว่ากาแฟของอาจารย์มีใส่อะไรในนั้นแน่นอน
แน่นอนที่สุดหวานแล้วยังไม่พออร่อยยังไม่พอก็จะต้องใส่ถั่งเช่าสารสกัดถั่งเช่าสารสกัดจากเห็ดหลิงจือยังมีอีกโอ้เยอะแยะในนี้นะซึ่งอย.ก็ให้แล้วนะอาจารย์ไม่ได้โม้ตรงนี้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า
วันหลังว่าว่างๆก่อนค่อยมาสาธยายฟังมีอะไรมั่ง
อาจารย์ขาแต่พอบอกว่าใส่ทั้งถั่งเช่าทั้งเห็ดหลินจือ หลายคนบอกแล้วรสชาติกาแฟมันจะแบบแปลงๆหรือเปล่าล่ะคะ
พอใส่เข้าไปปุ๊บก็
อ่ะ
รสมันกลิ่นมันมาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องประชุมต่อแล้วก็เราโอ้โหใช้เวลาหลายเดือนเลยนะ
อืม ค่ะ
กว่าจะริดเอาไอ้กลิ่นต่างๆเหล่านั้นออกไป
คือทำสำเร็จด้วยนะใช่ไหมคะ
สำเร็จแล้วนะครับก็เหลือแต่ความหอมของกาแฟอย่างเดียวเนี่ยชงแค่ถ้วยเดียวหอมไปทั้งกองถ่ายเลย
อ่า แสดงว่าถ้าเกิดบ้านใครที่คุณพ่อคุณแม่ติดกาแฟแต่อยากให้ท่านได้ดื่มกาแฟที่มีคุณภาพดื่มกาแฟที่ดีต่อสุขภาพ
ครับ
ก็ต้องอันนี้เลย
นะครับหอมอร่อยหวานชงง่ายด้วยโน่นคนไปประมาณ ไม่กี่สิบวิก็ประมาณสัก30 วิ
ก็ปกติกาแฟ
ก็ปกติเลยนะครับแล้วอร่อยหอมหวานแล้วยังมีประโยชน์ก็คือได้เหมือนกับได้กินถั่งเช่าได้กินเห็ดหลินจือเข้าไปด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ได้กินของที่ชอบและยังได้ดูแลตัวเองด้วย
อาจารย์ดื่มแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดื่มแล้วก็ปกติดีขับรถปกติขับรถนู่นตรุษจีนนี้ขับไปเองเลยไปสระบุรีไปไหว้พระพุทธบาทมา
อืม เลิศ
แล้วก็บินลงไปที่นราธิวาสต่อรถไปที่อำเภอสายบุรีเข้าปัตตานีไปแห่เจ้าไปแบกเจ้าแห่เจ้ามานะครับ
ค่ะ โอ้ นี่ทำไมสายเที่ยวเหลือเกินนะเราเนี่ยเด็กเที่ยวนะเรา
แต่บอกทีว่าเราไปนะรอบนี้ไปลืมพกกาแฟไปเราก็ทำเป็นซองอย่างนี้ลืมพกไป
อ่า
เพราะเราไปตามต่างอำเภอไงก็ไม่มีกาแฟให้กินพอเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
กาแฟของเราไม่ใช่ เหยียบขี้ไก่ไม่ฟอกะโหลกกะลานะไม่ใช่นะต้องเป็นผลิตจากโรงงานที่ผลิตให้กับกาแฟชั้นนำของประเทศไทยชั้นนำของโลกด้วยนะครับผมและอย่าลืมนะครับว่ากาแฟเนี่ยกินได้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่จะว่า71ถึงจะมากินไม่ใช่เลยสวยๆอย่างเงี้ยต้องเริ่มกินละ
ค่ะ อ่าอ่าอ่า อ่า นั่นไง อืม ดูแลสุขภาพ
นะครับ
ดูแลสุขภาพแล้วก็ไม่อ้วนด้วย
แล้วไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องน้ำตาลไม่ต้องมาห่วงเรื่องไขมันทรานคอเลสเตอรอลอะไร
อืม ค่ะ
นะครับเราก็พยายามนี่รีดออกมาไปแล้วแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ อันเนี้ย
อืม
ราคาก็จะไปเทียบกับของคนอื่นๆนะครับก็คือถูกกว่า
ค่ะ ค่ะ คือทำออกมาแล้วไม่ได้เอากำไรอย่างที่บอกก็คือเพื่อคืนกำไรให้แก่ลูกค้า
เพราะว่าดำริตั้งแต่แรกก็คือเป็นของแจก
อืม
คืนกำไรให้ลูกค้า
ค่ะ
ไม่ขายทำไปทำมาลูกค้าเอาไปชิมแล้วอ้าวติดใจมาขอว่าจะมาขอซื้ออีกก็
ค่ะ
เยอะเยอะหญิงเยอะหญิงไม่ขายไม่ขายที่สุดก็ใจอ่อนทำไปทำมาตอนนี้ขายดีมากแทบจะไม่ทันเลย
อืม อ้าว